บนเส้นทางถนนสายเอเชียที่ทอดผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่จังหวัดอ่างทอง ณ จุดกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาจะพบกับงานประติมากรรมรูปเหมือนพระสงฆ์ขนาดใหญ่ สีทองงดงามอร่ามตา ตั้งตระหง่านหันหน้าขึ้นสู่ทิศเหนือติดถนนสายเอเชีย คือรูปเหมือนพระอริยสงฆ์ผู้มีนามอุโคตแห่งสยามประเทศ สมเด็จหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ณ สถานที่แห่งนี้คือที่ตั้งของพุทธอุทยานมหาราช ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพุทธศาสนสถานแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นด้วยหลักการบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ในโครงการประกอบด้วย วัดที่สร้างขึ้นใหม่ชื่อว่า วัดวชิรธรรมาราม โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศ สมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาส พร้อมด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันนี้การก่อสร้างวัดวชิรธรรมารามใกล้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งจะเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศที่ดำรงบทบาทในการสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน และวัดวชิรธรรมารามแห่งนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธเมตตาเสนานาถ พระพุทธรูปแห่งมหามงคลสมัยอันทรงคุณค่า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามและตราสัญลักษณ์ แปดสิบสี่ พรรษา ให้กองทัพบกจัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชน และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป